สี่สาวหลากอาชีพกับหนึ่งความสนใจในการปรุงอาหารกินเอง เมื่อพูดถึงการทำอาหาร ภาพที่หลายคนนึกถึงคือภาพของแม่บ้านที่วุ่นอยู่ในครัวทั้งวันตามแบบฉบับหญิงไทยสมัยก่อน แต่สำหรับสาวๆทั้งสี่คนนี้ พวกเธอไม่ได้คิดอย่างนั้น พวกเธอเชื่อว่าการเข้าครัวทำอาหารกินเองตอบโจทย์ชีวิตหลายข้อ ไม่ว่าจะทั้งเรื่องสุขภาพ ความอร่อย ที่ชวนให้เราอยากลุกขึ้นมาทำอาหารกินเอง
คนที่หนึ่งภรรยาสาวและว่าที่คุณแม่เจ้าของสโลแกน Marry Me Free Breakfast นิดนก พณิชนก ดำเนินธรรม เป็นพนักงานบริษัทแสนธรรมดาและเป็นภรรยา และกำลังที่จะเป็นคุณแม่ แต่ในอีก part หนึ่งของชีวิต เธอคือนักเขียนสำนวนสนุกที่เล่าเรื่องชีวิตคู่และความสัมพันธ์ เจ้าของหนังสือ Power Bit เจ้าสาวที่กลัวสวย และเจ้าของ Hashtag Marry Me Free Breakfast โดยเริ่มต้นสนใจทำอาหารกินเอง ตั้งแต่ที่ขี้เกียจจะออกไปหาอาหารกินเองนอกบ้าน ตอนเริ่มทำงานเธอย้ายมาอยู่คอนโดคนเดียวหลังจากเรียนจบ พออยู่คนเดียวมีอิสระทำอะไรก็ได้ จึงต้องมีครัวที่สามารถทำอาหารกินเองแบบตามใจตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยคุณนิดนกเรียนทำอาหารจากคุณแม่ อาศัยชอบเข้าครัวไปช่วยคุณแม่ แต่พอแม่แก่ตัวและเสียไป ตอนนี้เลยอาศัยหาสูตรในอินเทอร์เน็ต ดูคลิปสอนทำอาหารไปเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่จะดูแค่วิธีการ อาศัยสัญชาตญาณเอา
คุณนิดนกทำอาหารกินเองประมาณ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเช้า เพราะหาทานข้างนอกยาก เสาร์อาทิตย์จะไม่ทำ เก็บไว้เป็นวันออกไปหาร้านอร่อยกินดีกว่า ทำอาหารกินเองดียังไง คุณนิดนกบอกไว้ว่า ในแง่ที่เราปรุงรสชาติได้แบบตามใจตัวเองได้เต็มที่ เพราะเป็นคนกินยากพอสมควร ผักบางอย่างก็ไม่กิน ส่วนอะไรที่ชอบกินก็จะกินเยอะๆ ซึ่งจะกินอะไรเยอะๆ จากร้านค้าข้างนอกก็ไม่ได้ การทำอาหารกินเอง มันเลยบำเรอตัวเองได้เต็มที่ อีกอย่างคือวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่เราใส่มันได้ มีอะไรบ้าง แต่ก่อนไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้นะ จนได้อ่านหนังสืออะไรสักอย่าง เขาบอกว่าเคยสังเกตบ้างไหม สิ่งที่เรากินอยู่ มันมาจากไหน ผักกาดที่ซื้อปลูกที่ไหน หมูเป็นยังไง ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาเอาอะไรมาให้เรากิน เขาล้างแล้วหรือยัง เครื่องปรุงเขาใส่อะไรให้เราบ้าง และสุดท้ายการทำอาหารทำให้เรามีสมาธิด้วยกระบวนการของมันที่มือเราจะเลอะโดยธรรมชาติทำให้เราหยิบมือถือมาเล่นไม่ได้ ก็ช่วยบังคับให้จิตเราจดจ่ออยู่กับภาพข้างหน้ามากขึ้น พอเตรียมเสร็จปรุงเสร็จครัวเลอะเทอะ เข้าสู่กระบวนการล้างจานและเช็ดล้างครัว ทั้งหมดมันใช้เวลาและพลังงานเยอะมาก แต่มันดี
คนที่สอง พี อาร์ สาวมืออาชีพและนักอบขนมปังมือสมัครเล่น ผู้มีความสุขกับการได้ลุ้นขนมปังอบเองสูตรใหม่ๆทุกสัปดาห์ ตาลปองปัน ธรรมานุบาล เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ เธอคือหญิงสาวที่มีความสุขกับการได้นวดแป้ง เมนูแรกในชีวิตที่ทำสำเร็จของคุณตาลคือบัวลอย คุณตาลสนใจการทำอาหารมาตั้งแต่เด็ก โตขึ้นมัธยมไปโรงเรียนทำขนมไทยเป็นวิชาเลือก หลังจากนั้นก็หัดทำอาหารขนม ด้วยตัวเองมาโดยตลอด คุณตาลสนใจทำขนมปังจริงๆจังๆ เพราะอยากมีอาหารเช้าที่มีประโยชน์ทุกวันจนลงมือทำ ตัด
ทำขนมปังกินเองตอบโจทย์ชีวิตยังไง ได้พักจากความเครียดความเซ็งที่สำคัญคือได้ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์คุณตาลจะทำขนมปังสูตรใหม่ไปให้สว ซึ่งก็คือพ่อแม่และน้าๆให้ชิมแล้วก็อธิบาย ดีต่อสุขภาพเขายังไง เป็นการแสดงความห่วงใยต่อคนรอบข้างแบบหนึ่ง
คนที่สามสาวออฟฟิศ ช่างปรุงที่กินคลีนแบบไม่เคร่งเพื่อสุขภาพและความอร่อย หญิงทัศวรรณ วงศ์เลิศศิริ เป็นพนักงานสื่อสารองค์กร บริษัท ปตท จำกัดมหาชน ด้วยความชอบและความสนใจเรื่องสุขภาพ ทำให้หญิงใช้เวลาไปกับวันหยุดไปกับการจ่ายตลาด เข้าครัวทำอาหารสุขภาพกินเอง เริ่มต้นสนใจทำอาหารกินเองตั้งแต่ตอนไปเรียนต่อที่อเมริกา สนุกดีที่ได้ช่วยกันทำอาหารกันกิน คุณนาเขาชอบไปสรรหาเมนูใหม่ๆมาให้ลองทำ ทำให้รู้สึกสนุกไปด้วย หลังจากกลับมาอยู่เมืองไทยก็ได้ทำอาหารกินเองบ้างเป็นครั้งคราว จากนั้นเลยกลับมาทำอาหารกินเองโดยศึกษาเรื่องอาหารคลีนไปด้วย
คุณหญิงเป็นคนขี้เบื่อ ชอบเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ คลีนบ้างไม่คลีนบ้าง ไทยบ้างฝรั่งบ้าง ใช้เวลาทำอาหารบ่อยแค่ไหน ทำอาหารกินเองเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ การทำอาหารกินเองดียังไง อย่างแรกคือเรื่องของสุขภาพ ถึงแม้ว่าอาหารที่ทำจะไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพทุกมื้อ แต่เราก็รู้ว่าเราใส่อะไรลงไป
คนที่สี่ บล็อกเกอร์สาวกับพอร์ตโฟลิโออาหารทำเอง ผ่านโปรเจกต์ส่วนตัว เฮาส์ไวฟ์คลาส หนึ่งศูนย์หนึ่ง สิทธี สิทธิราช คือสาวรักสุขภาพและรักงานทำมือ เธอรู้สึกผูกพันกับการทำอาหาร เพราะคุณแม่มักจะทำอาหารให้ทานตั้งแต่จำความได้
ทำไมเราควรทำอาหารกินเอง การทำอาหารกินเองทำให้เรารู้ว่าเราสามารถใส่อะไรลงไปได้บ้าง เราเชื่อว่าวัตถุดิบที่ดี ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะเพื่อที่จะได้รสชาติของวัตถุดิบอย่างแท้จริง อาหารที่อร่อยคืออาหารที่ทำจากวัตถุดิบที่ดี ปรุงแต่งแต่น้อย เพื่อให้รับรสชาติที่แท้จริงของวัตถุดิบนั้นๆ นอกจากทำอาหารกินเองแล้ว การทำอาหารยังถือว่าเป็น challenge ด้วยโปรเจกต์ Housewife Class หนึ่งศูนย์หนึ่ง เหมือนกับวิชาพื้นฐานต่างๆ เก็บเป็นอัลบั้มการทำอาหาร พัฒนาการทำอาหาร ส่วนใหญ่จะเป็นการปรุงแต่งที่น้อย และใช้ความอร่อยจากวัตถุดิบที่ดี